เบื้องหลังนี่ครับ ปอด ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยคือปลายังวะ ปลายังปลาคอครับผมมาเบื้องผลงานตอนกลางคืนครับผม รอบเดียวนะครับนี่ขอน้ำรองคอจักน้อย <laughs> พอกินข้าวแซ่บครับผม ครับพี่น้องผม ตกปลาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้ก็พามาใส่เบ็ดครับผม <laughs> เอ่อเทื่อก้อนหันผมล่องใส่นี่ใส่ ให้หน้าเป็นแปลนนี่ ผู้มีป่ามากินเบ็ดครับผมใส่บ่กี่หลังได้ใส่ประมาณเจ็ดแปดหลังนี่แหละ ได้ปลาตอนกลางคืนได้ปลาเสื่อมเนี่ยมันเศร้าได้อุดได้ปลาคอตัวใหญ่ครับผมแต่ว่าหางบ่ได้ใส่ขั้นนี้ใส่อีกขั้นหนึ่งครับผมมื้อนี้ก็เลยแบ่งเบ็ดมาสิบกว่าหลังครับผมประมาณสิบเจ็ด สิบแปดหลัง สิใส่ เง่าไปนี่ครับผมเฮามาลุ้นเบิ่งว่า ใส่หม่องเป็นแปดมันสิถือบ่หม่องที่ใส่หกก็มีนะครับแต่ว่า มื้อนี้แบ่งมานี่ครับผมเอามาใส่หม่องที่มันหกๆแน่จักหน่อยลองเบิ่งครับผมบ่แน่เลยครับเพื่อฟุกขึ้นมือขึ้นนี้เอาเดี๋ยวขอใส่เบ็ดดูครับค่ำแล้วมืดแล้วเดี๋ยวสิใส่บ่แล้วครับ เดี๋ยวสิพาไปยามเบ็ดครับผม ก่อนไปยามเบ็ดเดี๋ยวเฮ็ดน้ำปูแหน่จักหน่อยครับผม เพื่อ <laughs> เพื่อปูเพิ่นให้หมานครับ ผู้เอ้ยลูกหลานมาหาอยากหากินขอให้มันมานเด้อได้ปลาไปอยากไปกินปกปักรักษาอย่าได้ตื่นในช่วงขอให้มันมานมันมานมันมานครับ เดี๋ยวขอรับเศษปูแน่จักหน่อยครับผม เพื่อเพื่อหมานครับผม อ่าหืมจวดขนาดเลยไปครับผมไปลุยไปยามกันครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นเบิ้งเบ็ดเฮาครับผม สิหมานบ่ หลังแรกอยู่เมืองใดวะหลังแรกอยู่ตรงนี้ เหยื่อยังอยู่คือเก่าครับผม ว้า มันมีปลากินเบ็ดบ่วะ หลังที่สอง ก็ยัง อยู่เหมือนเดิม ท่าทาง สิบ่หมานครับผม หลังที่สามเหยื่ออยู่เหมือนเดิมครับผม สามหลังนะไม่มีปลากินเบ็ดเลย หลังนี้เด๋ หลังที่สี่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับผม งานเข่าเลยครับ ไม่มีปลากินเบ็ดเลย หลังนี้เด้ หลังนี้ก็ยังเหยื่ออยู่ ปลาอย่ามาเพราะมีปลากินเบ็ดจากหลังเลย ยังอยู่คือเก่าเบิดอู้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 อันนี้ยุบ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 ปลายังวะ นี่ครับผม นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นแต่เพิ่นดึงยุบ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 อยู่ครับคนหนึ่ง นี่ปลาคอครับผม ใส่งามเลยใส่ปนเลยครับผม ว้าบเรียบร้อย แต้มแรกครับผมเดี๋ยวเขาเก็บมันครับ ข้างหน้ามีคือคือได้ยินเสียงป่าดินครับผม เป็นป่าดินปะ โอ้ป่าสวบซื้อครับแต่บ่ถือเบ็ด แม่นบ่อุ้ยหนีอีหลี จมจมป่ายังวะ ว่าแล้วว่าได้ยินเสียงตุ่มตุ่มอยู่ แม่นอีหลีครับผม ป่ายังวะมาลุ้นเบิ่งกัน เนี่ยตักผันบ่ได้เอามาครับลืมเนี่ยตักครับมือนี้ โอ้จนคันอ่อนคอครับผมโอ้โอ้ ยหลุดอีหลี บ่ได้เอาแนวตักมาครับผมลืม โอ้เซ็งครับวะ หลุดครับผม หลังนี้ที่ปลาถือเบ็ดครับผม ปลาข้อปลาข้อ เนี่ยตักบ่ได้เอามาครับผม <laughs> หลุดไปตัวหนึ่งเลยอ่ะแต้มสองครับ เบิ้งครับ เบิ้งขั้นนี้ครับผม เบ็ดจมเลย เนี่ยตักบ่ได้เอามาจ้อยอย่าว่าหลุดเด้อ คือบ่ดิน คือบ่ดินแล้ว นี่ปลายังวะ ปลายังปลาคอครับผม ว้าบเรียบร้อยครับผม อีกหนึ่งแต้มครับผม แต้มที่สามครับ ครับพี่น้องผม เบื้องหลังนี่ครับ ปอด ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยคือบ่ได้อ่อน เอานี่มาวะบ่ได้เอาตักมาซะแม่ ลืมคักลืมแน่พี่น้องเอ้ยลืมแนวตัก อืม โอ้โห ปอดปลายังวะ ส่วนมากนี่เป็นปลาคอแหละครับ เอาบรรลุนเบิ่งว่ามันสิใหญ่ส่ำใด ดึงก่อหญ้าพันโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ปลาดุกครับบ่แม่นปลาคอ คิดไว้ปลาคอบ่แม่นครับปลาดุก โอ้แนวตักก็ยังบ่ได้เอามา อย่าดิ้นลูกอย่าดิ้น ปั๊บเรียบร้อยครับผม บักใหญ่ครับปลาดุก นี่ครับผม อุ้ยปลาดุกตัวใหญ่เลย ครับพี่น้องผม ยามเบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับปลาสามสี่ตัว ตัวที่หานี่หลุดครับผมบ่ได้เอาเนื้อตักมานำ ลืมเสียดายอยู่เหี้ยกับเบิดครับ เดี๋ยวมื้อนี้ได้ยามรอบเดียวครับผม ฝนกับพันลงเม็ดครับผม ขอตัวลากกลับบ้านก่อนเดี๋ยวมื้อเช้าจะมาลุ้นกันทีเดียวครับผมติดตามลุ้นต่อมื้อเช้าครับมื้อนี้ฝนตกแล้ว มาเบิ่งผลงานตอนกลางคืนครับผม รอบเดียวนะครับนี่ นี่ครับผม ใส่งามเติบอยู่เอาโอเคครับผมพอได้กินครับ สวัสดีครับผมสวัสดีตอน เช้าๆสายๆออกมาสายอีกแล้วครับข้าวกูเบ็ดครับผม เมื่อคืนฝนตกแล้วก็เหงื่อกับเบิดพอดีครับผม กลับบ้านเลยได้ปลาสามสี่ตัว เดี๋ยวเรามาเบิ่งหลังแรกเฮา มีอะไรไหม คือสีโกงๆโอ้ ดึงลงไปของหยาซื่อครับ บ่มีหยัง บ่หมานบ่ตอนเช้านี่ เมื่อคืนที่แรกก็คิดว่าสิบ่หมานเลยครับก็ยัง พอได้อยู่ครับสามสี่ตัว หลังนี้ก็ บ่ถึกเอาเดี๋ยวผมขอเก็บเบ็ดก่อนครับ เบื้องหลังนี้ครับผม เบ็ดกลมขนาดนี้ แต่ว่าแนมลงไปเห็นดวงเบ็ดครับผมโอ้ยหลุดครับ หนาที่ถึงเต้นเว้นครับมันเลยหลุด แต้มแรกเข้ามาแล้วครับผม ปลาข้อน้อยจะปลาตาย ตายจนซีดจนขาวครับผม <laughs> ปลาข้อน้อยครับ แบ่งเบ็ดมาใส่ไม้โล่งๆนี่สิบกว่าหลังครับผม เบื้องหลังนี่ ดึงจนจมครับผม แต่ว่าบดดินครับผม สงสัยสิหลุด มาเมื่อคืนนี้บ่มีปลากินเบ็ดจักโตครับ นี่พอ เหลือหน่อยเดียวสิถอนเลยครับเบ็ดนี่ นี่เบ็ดลอมแรมแหละ โอ้ยหลุดครับผม เหลือหน่อยเดียวเบ็ดที่ถอนละหลุดครับ พอผมว่าผมเสียบแน่นครับอยู่เลยครับ โอ้ เมื่อคืนบ่มีปลากินเบ็ดครับ รอบเช้ามาโอ้หลังนี้เกือบเกือบเป็นถอนครับหลังนี้ หลังนี้เห็นปลาดินเงือบๆอยู่ครับวันนึงครับแต่สิเป็นปลาหยัง หนาสิโตบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับผม ปลาคอน้อย อ่ะแต้มสองครับผม <laughs> เอามันๆครับแต้มสองรอบเช้า คู่เบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับผม ผลงานรอบเช้า สองตัวครับ ไอ้ที่เอามาใส่ไม้โล่งๆนี่เบ็ดสิบกว่าหลังได้ปลาตัวเดียวครับผม ไอ้ มันมีห้อยหลุดตัวหนึ่งเสียดายอยู่ขัดแม่น มายามอีกจักรอบหนึ่งหันหนาที่หนาที่ท่านครับผมหรือว่ามันอาจจะตัวใหญ่แล้วมันกินช่วงเช้าก็ได้ <laughs> หลุดครับผม ได้แค่นี้แหละสองตัว มองที่ป้ายยางเขาก็ได้แค่สองตัวครับ แต่ว่าแค่แน่เมื่อคืนหมานอยู่เมื่อคืนได้สามสี่ตัว ใส่งามๆทั้งนั้นเลยครับผมเมื่อคืนนี้สามสี่ตัว มื้อนี้ก็สายแล้วครับผมต้องขอโตล่ากลับบ้านก่อนเมื่อก่อน <laughs> เดี๋ยวฝนที่ตกครับผมฟ้าข้างหลังมืดตึบเลยไปครับผมเมื่อครับ ต้มปลาดุกตัวที่ได้เมื่อคืนครับผมต้มปนครับ ป่นปลามื้อนี้เฮามีแมงแข้งครับผมจักแมงแข้งอิหยังบุตัวสีดำๆตำใส่ มาเลยครับพี่น้องผมกินข้าวเช้านำกันครับผม ป่นปลาดุก <laughs> ป่นอีกแล้วครับผมจัดแต่เมนูป่นเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนกินข้าวครับผม ขอน้ำ ขอน้ำรองคอจักหน้อย <laughs> ก็กินข้าวแซ่บครับผม อ่าอืม จดจัดขนาดครับผม
กิน
มาเลยครับเด้อ ป่นปลาดุกครับผม มีพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่าคือป่นแต่ปลาดุกแต่เพิ่นว่า <laughs> เป็นเมนูที่แซ่บครับผม
แซ่บ ปลาค่อบ่แซ่บ
ป่นน้ำแข็งๆครับ คำเขาคุยเลย อืม
เอาบ่แม่นผักสไลด์
ผักไซหรือว่ามะระขี้นกอันนี้ปลูกแบบบ้านๆครับ
หวาน นั่งกินก็ดีเป็นไข้เลยล่ะ ดีเจ็บคอเลย
ปลาย่ามนี่ผมว่านี่ป่นครับผม <laughs> แซ่บที่สุดแล้ว
ปลาจนมันเผาถึงมันต้ม
ครับพี่น้องผมจังไดก็ขอตัวกินข้าวกันครับมาคลิปนี้จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ